ภูเก็ตอีกแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้สงสารนะ คนที่เขาขับรถขนส่ง
ครับ
มีฝรั่งอังกฤษเมาแล้วล่ะ เพราะแถวนั้นก็โอ้โหใครไปก็ช่ำอ่ะ พอเมาปุ๊บโบกรถเรียกไปส่งโรงแรมเนี่ยตกลงกันที่ สี่ร้อยก็โอเคโอเค
อืม
พอไปส่งถึงปุ๊บ ยื่นแบงค์ร้อยให้ แล้วก็ไปทวงตังทอนเขาเราไม่แน่ใจว่าฝรั่งอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พันหรือเปล่า แต่นางอ่ะยื่นแบงค์ร้อยให้ แล้วไปบอกตุ๊กตุ๊กว่ายื่นแบงค์พันให้ สุดท้ายตุ๊กตุ๊กไม่ทอน ต่อยตุ๊กตุ๊กค่ะ ไปดูค่ะ
Money now. Give me my money. Give me money. Give me my money.
Hey, you pay hundred baht.
No, I didn't. I know on my mum's life I didn't. Give me my money. Show me what I paid you with. Show me what you paid you with. Show me what I paid you with. Show me what.
No.
You prick. You're gonna get a more. Give me
คือเขาก็เมาอะนะ
money now.
ส่วนหนึ่งแอบคิดว่าเขาเข้าใจ
Now.
แบงค์ผิด หรือเปล่า
Give me my money.
คือเขาเข้าใจว่าเขาว่ายื่นแบงค์พันแต่จริงๆมันคือแบงค์ร้อยไงบางทีอาจจะเข้าใจตัวเลขผิดหรือเปล่า
Give me my money.
เพราะเมาด้วย
No, I
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทุบใครแบบนี้นะ
I know on my mum's life I
คะ อู่คนขับซวยเลยค่ะ โดนบีบคอ โดนต่อยโดนตบนะคะ
Give me my money. Show me what I paid you with.
แถม โดนชักดาบอีก จะบอกว่าชักดาบก็ใช่
Show me what you paid you with.
เพราะจริงๆค่าโดยสารตกลงที่ สี่ ร้อย
Show me what I paid you with.
นี่ให้มาร้อยเดียวนะ แถมยังทวงตังทอนไป อีก
Show me what.
จากการสอบถามสารวัตรสอบสวนสภ.กะรนนะคะท้องที่เกิดเหตุ ผู้เสียหายคือบังเฮค่ะ แจ้งความแล้วเรียบร้อยตำรวจไปล่าตัวฝรั่งที่โรงแรม
เมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสี่
แต่เห็นบอกว่าข้ามจังหวัดไปแล้วเรียบร้อยจากภูเก็ตไปกระบี่แล้วค่ะ
ก็มีเหตุนักท่องเที่ยว ครับเป็นชายสองคนทราบชื่อภายหลังว่ามิสเตอร์
ก็รวบรวมหลักฐานเพราะว่าภาพชัดมากเมื่อสักครู่
เกรแฮมลักอเล็กซานเดอร์
เห็นเลยว่าใครนะคะ ขอศาลภูเก็ตออกหมายจับเรียบร้อยข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ฟังดูค่ะ
ชุดสืบสวนได้ไปติดตามตัวคู่กรณีนะครับที่โรงแรมวรบุรีนะครับก็หลังจากที่การประสานจากทางโรงแรมแล้วเนี่ยก็ยืนยันว่านักท่องเที่ยวรายนี้พักอาศัยที่นี่จริงก็ทางโรงแรมนี้ได้แจ้ง ให้ผู้เข้าพักทั้งสองคนเนี่ยลงมา ก็มีมิสเตอร์จิมมี่ฮะที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางในวันเกิดเหตุเขาเนี่ยลงมาเพียงนายเดียวแล้ว แจ้งว่าวันวันเกิดเหตุเนี่ยตนสองตนและเพื่อนเนี่ยได้เดินทางมาจริง แล้วก็ เกิดเหตุกันจริงนะครับโดยนายมิสเตอร์เกรแฮมเนี่ยได้ ในขณะที่ไปตรวจสอบอะตัวไม่อยู่ก็พยายามติดต่อติดต่อไม่ได้นะครับทางชุดสืบสวนจึงได้กลับมาแจ้งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการตามระเบียบก็คือจะต้องออกหมายเรียก
แต่จับได้แล้วนะคะสภ.เกาะพีพีค่ะส่วนที่กำลังตามจับในลุคอเล็กซานเดอร์เกรแฮมอายุ สามสิบเอ็ด คนอังกฤษได้ ที่โรงแรมบนเกาะพีพีค่ะ เบื้องต้นเขายังไม่ให้การใดๆนี่เสื้อยังตัวเดิมอยู่เลยนะคะ คุมตัวบันทึกที่สภ.เกาะพีพีบันทึกลงหลักฐานไว้ก่อนนะคะ ส่งตัวให้สภ.กะรนท้องที่เกิดเหตุต่อไปค่ะ
นี่คือ